บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ มีคำถามจากผู้ชมทางบ้านป้าส้มก็เลยพามาดูค่ะ ป้าส้มจะ อวดสวนกุหลาบน้อยๆของป้าส้มบ่อยๆ ก็มี ทางบ้านสนใจเนาะ มีเพื่อนๆสนใจว่า ถ้าเกิดเลี้ยงกุหลาบในที่ร่ม จะเป็นยังไง จะมีดอกให้เชยชมไหม ป้าส้มก็จะพามาดูว่า สภาพแวดล้อมที่ป้าส้มเลี้ยงเขาเป็นยังไง ก็มีดอกดกๆให้ได้ชม ช่วงนี้เป็นช่วงพักต้นค่ะ เขาก็จะมีดอกประปรายเนาะ เนี่ยค่ะ อยู่ในระยะที่กำลังจะแตก ยอดอ่อน แล้วก็มีดอกติดมาด้วยเลยแบบนี้ เนี่ยค่ะ ถ้ามียอดก็คือมีดอก เราจะเห็นช่วงเนี้ย เหมือนช่วงพักต้นของเขาเนี่ย อยู่ประมาณ 2 สัปดาห์ไม่เกินนั้น ก็คือ จะไม่เห็นดอกเต็มต้นเนี่ย ประมาณ 2 สัปดาห์ อันนี้เป็นช่อสุดท้ายของชุดที่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาอยู่ บานอยู่ประมาณสัปดาห์นึง จะสวยให้ดูอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจากตั้งแต่แรกแย้มจนถึงบานจนถึงโรย จะอยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่งหลังจากนั้นเขาก็จะร่วงไป แล้วเราก็จะไม่เห็นสีชมพูแบบนี้ อยู่ประมาณสัปดาห์ ไม่ถึง2สัปดาห์ดีหรอกค่ะ เพราะว่าป้าส้มแบบไม่เคยรู้สึกว่าดอกเขาหายไปไหนเลย เขาก็จะมีมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือจะให้ดูจากต้นจริงว่าของป้าส้มเนี่ยคือออกดอกดกๆ มาดูอีกต้นหนึ่งต้นเล็ก เนี่ยค่ะต้นเล็ก ต้นเล็ก อันนี้ต้นเล็กเพิ่งซื้อมาได้3เดือน เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นสภาพแบบเนี้ย เขาโรยไปชุดสุดท้ายของ ช่อสุดท้ายของชุดนี้ แล้วชุดใหม่ก็มารอแล้วเห็นไหมคะ ก็คือ ดอกตูมก็มารอแล้วเนี่ยค่ะ อย่างยอดที่ออกมาอย่างเงี้ยก็จะมีดอกติดมาด้วย ดอกตูมมารอแล้วเนี่ย เยอะเลยค่ะเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ตัดแต่งนะคะ พอเขาบานหมดเราก็ตัดชึบตรงนี้เพื่อให้เขาแตก ยอดใหม่ตรงนี้เขาก็จะมีดอกติดมาด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าส้มทำให้ดูนะ เนี่ยค่ะ พอดอกเขาโรยปุ๊บเราก็ตัดเลยเนี่ย ตัดแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเขาก็ จะแตกยอดใหม่มาตรงก้านดอกเนี่ยค่ะ ไอ้ก้านใบเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมคะเนี่ยก้านใบตรงนี้นี่ เดี๋ยวก็จะมียอดใหม่ออกมาพร้อมดอกตูม วนไปอย่างเงี้ยค่ะ วนไป ก็ จำนวนดอกเขาก็จะเยอะขึ้นตามขนาดต้นเนาะ พอต้นโตขึ้นเราเลี้ยงดีขึ้นเขาก็ เนี่ยค่ะเห็นไหมแตกยอดออกใหม่อันนี้คือดอกทั้งหมดเลยนะ เนี่ย เพิ่งป้าส้มเพิ่งใส่ปุ๋ยละลายช้าไป ก็เริ่มจะ งามแล้วค่ะ เลี้ยงต้นไม้กระถางนี่ยังไงก็ต้องบำรุงปุ๋ยค่ะ จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด จะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรที่เราหมักเองก็ได้หมด ส่วนใหญ่ป้าส้มจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดหรือปุ๋ยละลายช้า ก็ทั้งสองอย่างเนาะ ทีนี้มาดู สภาพแสงที่ป้าส้ม ปลูกต้นนี้ ตอนนี้เวลา 8:30 น.เนี่ยค่ะ สภาพแสงโดยรอบ ก็คือมีต้นมะนาว มีต้นไผ่ตรงนู้นเห็นไหมคะ นั่นคือดวงอาทิตย์ด้านหลังไผ่ก็คือบางแสงมิดเต็มร้อย บางแสงแล้วตรงนี้ก็ต้น มะม่วง ต้นปาล์ม กำแพงบ้านเนี่ยค่ะ กำแพงข้างบ้าน ก็คือเป็นปัจจัยที่ด้านนี้ก็จะเป็นตัวบ้านเห็นไหมคะ ตัวบ้านก็จะบังแสงแบบตัวบ้านนี่คืออยู่ทิศตะวันตกบังแสงแบบเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นช่วงเช้านี่คือเขาก็จะได้แค่แสงฟุ้งกระจายเข้ามาในบ้าน แสงฟุ้งกระจายคือไม่ใช่แสงโดยตรง ฟุ้งมาจากแสงความสว่างของดวงอาทิตย์นั่นแหละเนาะ แต่ว่าไม่ใช่แสงแดดจัด กว่าจะได้แสงแดดเต็มๆก็คือพระอาทิตย์ ตรงหัว ประมาณ 11 โมงเที่ยงประมาณนั้นค่ะ เขาก็จะได้แดดเต็มๆอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ ตัวบ้านบังแดดก็จะได้แค่แดดที่เป็นแสงฟุ้งเข้ามาจาก รอบๆ กุหลาบป้าส้มก็ให้ดอกดีนะ เห็นไหมคะ คือคำว่าได้แสงนี่หมายความว่าแสงกระจาย แสง ที่มาจาก รอบทุกทิศ ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นแดดตรงๆเนาะ แดดตรงๆป้าส้มได้อยู่ประมาณแค่2 ชั่วโมง แต่มีแต่ค่ะ แต่ถ้าจะเอาไปเลี้ยงในอาคารในออฟฟิศในสำนักงาน ป้าส้มเคยทำมาแล้ว ถ้าเลี้ยงไว้ตั้งแต่ซื้อมาตอนนั้นคือซื้อมากระถางเล็กๆ แล้วก็ ตั้งไว้ที่โต๊ะทำงาน ก็ได้ชมดอกเนี่ยดอกที่ติดมาจากร้านค้านะคะ เขาเลี้ยงมาจนออกดอกแล้วมาขายเรา เราก็ซื้อมาแล้วก็ตั้งไว้ อยู่ไปประมาณ 3 สัปดาห์ ดอกโรยหมด แล้วก็ไม่มีดอกอีกเลยค่ะ แล้วก็น้องก็ทำท่าว่าแบบไม่ค่อยสดชื่น ป้าส้มก็เลยยกกลับบ้าน ยกกลับมาเลี้ยงที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็คือมาฟูมฟักให้เขา เติบโตแข็งแรง แล้วหลังจากนั้นไม่ถึงเดือน น้องก็บอกออกดอกเต็มเลยค่ะ ประมาณ 20-30 ดอก นั่นก็คือ ได้ข้อสรุปว่าเขาต้องมีแดดค่ะ เขาต้องมีแสงในการสังเคราะห์แสงในการให้ดอกให้ผลเนาะ โดยปกติแล้วไม้ดอกไม้ผลยังไงก็ต้องมีแสงค่ะ ถ้าไม่งั้นก็คือ จะไม่ให้ดอกให้ผล จะได้แต่ใบ สังเกตดูเนี่ยป้าส้มเลี้ยงแต่ไม้ใบทั้งนั้นเลย จะไม่ค่อยมีไม้ดอก มีไม้ใบ ส่วนมะนาวเนี่ย 10 ปี 12 ปีถึงจะเห็นผลค่ะเนี่ยเพิ่งออกลูกมาปีนี้แหละ ปีที่ผ่านๆมาก็ นิดๆหน่อยๆแล้วก็ร่วงไป ปีนี้เข้าปีที่น่าจะ 12-13 แล้วเพิ่งเห็นดอกเห็น ผล เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะต้นเขาก็โตสะสมอาหารเพียงพอ แล้วก็เขาสูงขึ้นไปพอที่จะเอาใบ ได้รับแสงแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ข้อมูลที่ชัดเจนว่ายังไงก็ต้องได้แสงมะนาว ไม่ใช่มะนาว ไม้ผลไม้ดอกยังไงก็ต้องได้แสง อันนี้คือข้อยืนยันจากป้าส้มเนาะ แต่ถ้าอยากจะเลี้ยง ในสำนักงานในออฟฟิศ ป้าส้มแนะนำให้ เอาไปตั้งโชว์สักเดือนนึง พอดอกเขาร่วงหมด เราก็เอากลับมาเลี้ยงดูให้เขาออกดอกใหม่ เวียนไปอย่างเงี้ยค่ะ วงจรของเขาจะอยู่ประมาณ1เดือนหรือ3สัปดาห์ ก็คือออกดอกชุดหนึ่งโรย1เดือน แล้วก็เอากลับมาบ้าน ให้เขาได้ เลี้ยงดูตัวเองสังเคราะห์แสงให้เต็มที่1เดือนยกกลับไปใหม่ จะเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นป้าส้มก็ แนะนำเพื่อนๆที่สนใจอยากเลี้ยงกุหลาบในที่ทำงานในสำนักงานในคอนโด ก็น่าจะ มีที่เผื่อให้เขารับแดดเนาะให้น้องอาบแดดบ้าง ถ้าอยู่ที่ระเบียงคอนโดก็ยังพอได้แสงได้แดด แต่ถ้าอยู่ในตึกแล้ววางริมหน้าต่าง อันนั้นคิดว่าไม่เพียงพอค่ะ แสงไม่เพียงพอแน่นอนในการที่จะให้ดอกให้ผล เพราะฉะนั้นป้าส้มแนะนำให้เลี้ยงดอกข้างนอก เสร็จแล้วได้ดอกเราค่อยเอาไปโชว์ในตึกนะคะ ทำแบบนี้ค่ะป้าส้มก็ทำแบบนี้เหมือนกัน วนเวียนไปได้เชยชมค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ